ณ ที่ทำการกำนันตำบลสำโรงชัย หมู่ที่ 7 ตำบลสำโรงชัย อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ นายสุริยะคำปวง รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร นายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายคมกฤษอุทโก เกษตรจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ และเกษตรกรในพื้นที่ เข้าร่วมเวทีเสวนาข้าวฟ่างคือผลผลิตไม่ใช่เศษวัสดุเหลือใช้ ตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรมีนโยบายในการขับเคลื่อนงานเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยได้แนวคิดจากนายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ คือข้าวฟ่างทำอย่างไรที่จะให้เกษตรกรตระหนักว่าคือผลผลิตที่สามารถทำรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่ง สำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์จึงได้นำแนวคิดดังกล่าวไปสู่การปฏิบัติ เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ให้ชาวนามีรายได้เพิ่มขึ้น จากการขายฟางอัดก้อน โดยการจัดเวทีเสวนาแบบจับเข่าคุย ระหว่างชาวนากับผู้รับซื้อฟางก้อน ณ ที่ทำการกำนันตำบลสำโรงชัย อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งการจัดเสวนาดังกล่าวจะทำให้ชาวนาในพื้นที่นำร่อง มีรายได้จากการขายฟางอัดก้อนเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา พร้อมให้สมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนและแปลงใหญ่ข้าว ในพื้นที่อำเภอไพศาลี และอำเภอใกล้เคียง ที่มีเครื่องอัดฟาง ปรับเปลี่ยนความคิดในการเพิ่มรายได้ จากการอัดฟางก้อนเพื่อจำหน่าย และที่สำคัญเพื่อพัฒนาศูนย์ข้าวชุมชนในอำเภอไพศาลี ให้มีการบริหารจัดการได้ครบห่วงโซ่อุปทาน โดยการเชื่อมโยงเครือข่ายศูนย์ข้าวชุมชน ที่มีเครื่องอัดฟางให้มีความมั่นคงและยั่งยืน